สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหนึ่งคนนะครับที่ เอฟ ซี เนี่ยติดตามว่าเธอจะไปเล่นลีกที่ไหนล่าสุดตอนนี้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางด้านบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์ครับบีหลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยซึ่งเปิดตัวกับทีม เอส เอส ซี พลัมเบิร์กสเวรินนะครับซึ่งเป็นดีกรีรองแชมป์ลีกเยอรมันก็เรียกง่ายว่าทางด้านบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์นะครับไปเล่นลีกเยอรมันนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้ครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องของความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่ต่างคนเนี่ยต่างก็แยกย้ายกันไปเล่นลีกต่างประเทศนะครับแต่ละประเทศแต่ละทีมก็ว่ากันไปตามที่มีการเรียกตัวหรือว่ามีการจองตัวกันไปนะคุณผู้ชมล่าสุดนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับในส่วนของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับได้จบทำการแข่งขันไปก็อย่างเช่น วี เอ็น แอล นะครับอย่างเช่น ซี วี ลีก อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็ ยี่สิบสอง สาวไทยกระจายกันไปหลายที่นะครับอย่างเช่นลีกญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับอย่างเช่นคาซัคสถานโรมาเนียสหรัฐอเมริกาอย่างพรพันธ์อยู่ไปเล่นลีกสหรัฐอเมริกาแล้วก็อย่างวิภาวีไปเล่นลีกเกาหลีใต้นะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็หลายคนนะครับประมาณเจ็ดคนนะครับนำโดยชัชชุออนนะแล้วก็อัชรพรนะครับทีนี้นะครับทางด้านบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์นะครับซึ่งเป็นบีหลังของทีมชาติไทยซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับบีมเนี่ยเขาเล่นอยู่ที่คุโรเบะนะเมื่อปีก่อนนะครับซึ่งเป็นลีกของญี่ปุ่นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ทางด้านบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์นะครับก็ได้ไปเปิดตัวกับทีม เอส เอส ซี พลัมเบิร์กชเวรินนะครับซึ่งเป็นลีกของประเทศเยอรมนีซึ่งทีมนี้นะครับเป็นดีกรีรองแชมป์ลีกเยอรมนีซึ่งประกาศเปิดตัวบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์นะครับซึ่งเป็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบหก ปีก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านบีมเนี่ยถือว่าเป็นสาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งซึ่งก็เล่นเป็นเกมรุกนะครับหรือว่าเป็นตัวตบนั่นเองนะเพราะว่าบีมก็เล่นบีหลังนะครับก็เสริมทัพความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับแทนที่โนวามาริงหัวเสาของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับต้องพักนานหลายเดือนก็ถือว่าเป็นโอกาสให้กับบีมของเรานั่นเองนะการหายไปของโนวามาริงเนี่ยนะครับทำให้ทีมต้องตามหาผู้เล่นที่มีประสบการณ์แล้วก็ทรงพลังในเวลาอันสั้นนะครับเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ได้เลือก บีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตำแหน่งบีหลังนั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับล่าสุดเนี่ยก็ทางด้านโค้ชนะครับก็พูดถึงบีมนะครับว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมซึ่งนะครับ ทางด้านเฟลิกคอส ลอฟสกี้นะครับเฮดโค้ชของทีมเนี่ยเปิดเผยว่าเราภูมิใจที่ได้ต้อนรับนะครับพิมพิชญา ก๊กรัมย์เข้าสู่ทีมนะครับด้วยประสบการณ์และความเข้าใจในเกมของเธอเธอจะมีบทบาทสำคัญในทีมของเราโค้ชเฟลิกเนี่ยนะครับก็ได้รู้จักทีมชาติไทยอยู่แล้วนะในฐานะคู่ต่อสู้ของทีมชาติเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์นะครับในการแข่งขันระดับนานาชาติหลายรายการกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเธอเป็นผู้เล่นไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรทำให้การเซ็นสัญญาครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้นสำหรับเรา ด้วยเหตุนี้ทำให้ บีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์มีโอกาสได้ลงเล่นค่อนข้างสูงประกอบกับการแถลงการของสโมสรที่คว้าตัวพิมพิชยาเพื่อทดแทนการหายไปของโนวามาริง ตัวตีของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ได้รับบาดเจ็บที่เข่าต้องพักนานหลายเดือนโดยดีกรีของทางด้านโค้ชเฟริกเนี่ยนะครับ มีดีกรีเป็นอดีตโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเยอรมันระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะย้ายไปคุมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็คุมมาจนถึงปัจจุบันก็เรียกง่ายๆว่าเนเธอร์แลนด์กับไทยเนี่ยนะครับโดยการแข่งขันเฉพาะรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ย ก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือกันนะครับสำหรับทางด้านบีมก็แสดงฝีไม้ลายมือให้เห็นแล้วว่า มีความแข็งแกร่ง ในการเล่นตัวตีอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางด้านโค้ชก็มองเห็นตรงนี้แล้วก็นำไปทดแทนนะครับนักกีฬาที่บาดเจ็บ ก็ถือว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับสโมสรนี้นั่นเองก็มาติดตามชมเชียร์กันนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตเกี่ยวกับในเรื่องของตารางการแข่งขันแล้วก็ในเรื่องของโปรแกรมต่างๆสำหรับทางด้านบีมด้วยเพราะเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ